ใครจะมาพังงาก็ต้องมาที่นี่ให้ได้ครับ ที่นี่คือจุดชมวิวเสม็ดนางชี ปักหมุดมากันเลยครับ
เรามาเช็คอินที่ เสม็ดนางชีบูติคโฮเทลค่ะ ก็การเช็คอินนะ เช็คตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราต้องขึ้นรถคันนี้ไปค่ะ
ที่เสม็ดนางชีบูติคโฮเทลเป็นที่พักที่อยู่ตรงจุดชมวิวเลยล่ะครับ แต่เราก็ต้องนั่งรถ2แถวของทางโรงแรมขึ้นไป ก็เรียกว่าชันพอสมควรเลยล่ะ แต่ความพิเศษของที่นี่นะครับ ก็คือว่าห้องแต่ละห้องเนี่ยก็จะสร้างอยู่ ริมเขาเลยครับ เพื่อให้แต่ละห้องได้เห็นวิวกันทุกห้อง มันก็เลยเต็มตลอด เรียกว่าก็ต้องจองกันมาเลยล่ะ พนักงานต้อนรับของที่นี่ครับ สุดยอดมากๆ วันหนึ่งไม่รู้ต้องเดินขึ้นกี่เที่ยว แต่ก็ยังคงยิ้มแย้มให้เราตลอด และเราก็มาถึงห้องพักของเราครับ
KJ16 เป็นห้องของเราซึ่งแพงที่สุด เป็นวิลล่าเด็กกระโจน เน้นจากเมื่อกี้นะคะเราดู จากระเบียงไปแล้ว แล้วตอนนี้เรากำลังจะเข้าห้องของเราทะแดน
และนี่ก็คือห้องพักของเราครับ หน้าต่างใหญ่สะใจมากๆ พาโนรามาวิว เราก็จะได้นอนชมวิวหมู่เกาะพังงากันให้อิ่ม จุใจจุลูกตากันไปเลย ด้านนอกระเบียงนะครับ เขาก็จะมีอ่างจากุชชี่ครับ ให้เราแช่น้ำตีฟองกันไป ยังไม่หมดนะครับ ที่นี่ถ้าเดินลงมาด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมีสระเล็กๆให้แช่ตัวได้ด้วย เลือกเอาเองนะครับว่าจะเอาบรรยากาศแบบไหนดี เรียกได้ว่าอยู่ตรงไหนวิวที่ใครๆถามหาก็อยู่ตรงหน้าเราตลอด หรือเลือกจะไปนั่งจิบกาแฟชมวิวด้านบนสูงสุดก็ได้นะครับ บรรยากาศดีมากๆ
ก็เนี่ยเห็นเขาทำกัน เราก็มาอยู่ห้องเนี้ย เราก็ต้องทำกับเขาบ้างเนี้ย <laughs> เนี่ยค่ะเบื้องหลังเวลาคนก็ถ่ายรูปสวยๆมันก็เละเทะอย่างนี้แหละค่ะ
ที่เนี่ยไม่ว่าเราจะทำอะไร เราก็จะมีวิวเสม็ดนางชีอยู่ตรงหน้าเราตลอด เสม็ดนางชีที่นี่ช่วงเวลาที่สวยที่สุดก็คือตอนเช้าครับ พระอาทิตย์ขึ้นท่ามกลางทะเลและหมู่เกาะพังงา สวยงามมากๆบอกเลย เพราะฉะนั้นตอนเช้าๆเนี่ยที่ร้านกาแฟก็จะมีผู้คนมารอถ่ายรูปกับแสงแรกของเสม็ดนางชีกัน ตั้งแต่ 5:30 เลยทีเดียว และนี่ก็คือห้องอาหารที่เสม็ดนางชีบูทีคครับ ก็เห็นวิวแบบเต็มๆเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเดินไปจุดไหนที่นี่เราก็เรียกว่าดูวิวกันเบื่อไปข้างหนึ่งเลยล่ะ และเช้านี้ครับเราก็ต้องเติมพลังกับอาหารเช้าแบบทางใต้แท้ๆครับ อร่อยมาก แบบนี้ถึงจะเรียกว่ามาถึงจริง กินให้อิ่ม เพราะวันนี้เราต้องไปล่องเรือชมหมู่เกาะต่างๆ ที่อยู่ตรงหน้าเราครับ ไปกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนบ้านหินร่ม ลงมาจากเสม็ดนางชี 5 นาที เราจะมาที่ท่าเรือแล้วก็เรือของเราแล้วก็มาเช่าเหมา เรือหางยาวที่จะพาเราไปทัวร์เขาตะปู เขาพิงกันถ้ำลอด ตอนนี้นะคะบ่าย 3:30แดดก็กำลังดี
ดีไหม timing
timing ดีมาก แล้วครั้งแรกในรอบ
แรก
50 กว่าปี เพราะว่าจำได้ว่าครั้งแรกที่มาอายุสัก 3-4 ขวบ
เราใช้วิธีเช่าเหมาเรือ จากท่าเรือไปเที่ยวเองซึ่งจะคุ้มกว่า เพราะว่าเราสามารถกำหนดเวลาได้เองด้วยว่าจะอยู่ในแต่ละที่นานแค่ไหน และจะไปไหนก่อน ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 ใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมง เราจะเริ่มจากการนั่งเรือไปถ้ำลอดกันก่อนครับ ระหว่างทางที่เรานั่งเรือไป ก็มีเกาะหินปูนที่เป็นลักษณะเฉพาะของอ่าวพังงาให้เราได้ชมระหว่างทาง พอไปถึงบริเวณถ้ำลอด เราก็ต้องไปเปลี่ยนเรือไปเป็นเรือแคนู แล้วก็จะมีคุณลุงพายให้ด้วย แถมเป็นไกด์กิตติมศักดิ์
และนางก็จะพาดิฉันเข้าไปยังถ้ำลอดใช่ไหมคะ แล้วทำไมเขาไม่ให้คนนักท่องเที่ยวพายเองอะคะ
จะพายเองคนอย่าลงพายก็ได้
<laughs> ก็พายสิ
ไม่หมายถึงว่าลุงไม่ต้องไปอะ
เราจะไป ไม่รู้พื้นที่ไงไม่รู้จะเข้าไปไหน
ถ้าบางคน
ไม่รู้
คุณลุ
อ๋อ
พื้นที่ครับ คือไม่รู้จะไปตรงไหนอ่ะ
อ๋อ
งเขาก็จะอธิบายว่าอันนี้คืออะไรอย่างนี้
ถูกต้อง โอ้ยดีจังเลย
ลุกได้ครับผม
ลุกได้โอ้โห
เป็นไงครับถ้ำลอด
ว้าวสุดยอดสุดยอดสุดยอด
เฮ้ยนี่มันแบบว่า
เจ๋งเนาะ
เจ๋งมาก
Amazing Thailand มากเลยอ่ะ
ดีแล้วแหละที่ให้เขาพายให้น่ะ
เออว่ะถ้ามาไม่ต้องคิดอยากจะพายเองเลย
ครับ
เพราะว่าไม่น่าจะรอด
นะคะเพราะคงลอดถ้ำไม่ได้
ให้คุณลุงกับพี่เขาพายให้นี่แหละดีที่สุดแล้ว
ใช่
เอ๊ะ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 
เราก็เพิ่งรู้ว่าถ้ำลอดเนี่ยมันมีหลายถ้ำนะครับ มันมีหลายถ้ำให้ลอด หลายช่องมากๆ แต่ละถ้ำก็สวยต่างๆกันไป มีหินงอกหินย้อยบนเพดานถ้ำที่สวยงามทุกถ้ำ ความสูงของทางเข้าแต่ละที่ก็ต่างกันไป บางที่ก็เตี้ยมากจะต้องนอนราบกับเรือถึงจะลอดเข้าไปได้นะครับ ก็เป็นการนั่งเรือที่น่าตื่นเต้นประทับใจทีเดียว
เอ๊ะ
สุดยอด
แล้วก็ถ่ายแบบนี้
จุดต่อไปเราก็จะนั่งเรือไปต่อที่เขาตะปู เขาพิงกัน ซึ่งก็อยู่ในพื้นที่เดียวกัน ก่อนขึ้นเราก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมกับทางอุทยานนะครับ คนละ 60 บาท
นี่คือเขาพิงกัน เขาพิงกันอยู่นี่ เฮ้ยเขาก็พิงกันอย่างเงี้ยแต่พิงกันแบบตัดกันอย่างนี้เลยอ่ะ แล้วก็ตรงนี้คือเขาตะปู
เขาตะปูหรือเกาะตาปู เหมือนเป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดพังงา มีลักษณะเป็นแท่งหินใหญ่ปักอยู่กลางทะเล เหมือนกับตะปูตอกลงไปลึกๆในน้ำ เขาตะปูเป็นที่ท่องเที่ยวที่ดังมากจนมีภาพยนตร์เรื่องเจมส์บอนด์มาถ่ายทำที่นี่ ก็เลยได้รับสมญานามอีกชื่อหนึ่งว่าเจมส์บอนด์ไอซ์แลนด์
สวยงามมากๆขอให้มากัน ขอให้มากันตรงนี้เกาะเจมส์บอนด์แล้วเราก็จะมีการโพสท่าถ่ายรูปสวยๆ
หนึ่งแชะ เป๊ะ
สวยปะ
และจุดสุดท้ายที่เรากำลังจะไปก็คือเกาะห้องครับ แต่วันนี้เนื่องจากเราไปช้าไปหน่อยก็เลยอดนั่งเรือแคนู ปกติก็จะได้นั่งเรือแคนูเข้าไปเที่ยวในตามห้องต่างๆ ปิดทริปนั่งเรือของเราวันนี้ ก็คือการได้ดูพระอาทิตย์ตกกลางทะเลอ่าวพังงา เวลาประมาณ6 โมงเย็น มันสุดยอดมากๆครับ สวยมากสงบแล้วก็รู้สึกว่าประเทศเรานี่สวยจริงๆ
Mission complete แล้วค่ะ เมื่อกี้เราลงจากท่าเรือนี้3:30นะคะ เราวิ่งนั่งเรือเที่ยวออกไปในอ่าวพังงาไปเขาตะปูถ้ำลอดเขาพิงกันเกาะห้อง แล้วก็ได้ดู sunset พระอาทิตย์ตกดิน
อันนี้เป็นโปรแกรมพิเศษ
และกลับมาถึงตอนนี้6:30สุดยอดมาก แต่ถ้าให้ดีแนะนำว่ามาสักบ่าย3 โมงก็จะได้ เพราะเมื่อกี้เราไม่ได้เข้าพายเรือในเกาะห้อง แต่ anyway แค่นี้ก็คือสุดยอดมากๆ Mission Complete สำหรับทริปล่องเรือรอบอ่าวพังงา สุดยอด